มองทุกสิ่งเป็นความท้าทายและเราจะใช้ชีวิตได้สนุกมากยิ่งขึ้น เพราะว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์เต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาเต็มไปด้วยความทุกข์ตรมขมไหม้การเกิดแก่เจ็บตายเต็มไปด้วยความทุกข์การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ประสบสิ่งที่ไม่ชอบนะครับเต็มไปด้วยความทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญนินทามีทุกข์มีสุข ทุกอย่างเต็มไปด้วยความทุกข์ และเราจะใช้อย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรนะครับให้มันมีความ สนุกความสุขความตื่นเต้นในทุกๆวันนะครับนั่นคือการ เปลี่ยนความหมายเราต้องมองว่าทุกๆสิ่งนะครับ คือความท้าทายทุกๆสิ่งคือบททดสอบ บททดสอบของชีวิตทุกๆสิ่งคือ สีสันของชีวิตนะครับเรามองว่าเป็นความท้าทายเป็นสีสันเป็นบททดสอบชีวิตแล้วชีวิตเรามันจะตื่นเต้น และน่าใช้ชีวิตในทุกๆวันถ้าเรามองโลกตามความเป็นจริงมากจนเกินไป เราจะรู้สึกทุกข์ตรมขมไหม้รู้สึกว่า มันหนักมันเหนื่อยรู้สึกอ่อนล้ารู้สึกท้อแท้ท้อถอยแล้วไม่อยากจะทำอะไรแล้วใช่ไหมครับเพราะเรามองโลกตามความเป็นจริงมากเกินไปยิ่งยุคปัจจุบันนะครับที่เศรษฐกิจ โหดแบบนี้นะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ลำบากตรากตรำอย่างมาก เป็นอะไรที่แย่ที่สุดเลยนะครับในยุคนี้และเราจะทำอย่างไรเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใครได้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนเศรษฐกิจต่างๆได้แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้คือ mindset ความคิดของเราเปลี่ยนความหมายให้กับทุกสิ่งที่เรามองว่ามันเป็นความทุกข์เป็นอุปสรรคปัญหาเป็น หายนะของชีวิตเราต้องมองว่าเป็นความท้าทายเป็นสีสันเป็นบททดสอบแล้วเราจะตื่นเต้นในการพิชิตไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่า ทุกสิ่งมีไว้เพื่อขัดเกลาพัฒนาศักยภาพของเราให้เก่งขึ้นเจ๋งขึ้นดีขึ้น ท่ามกลางความทุกข์เราจะทำอย่างไรให้ได้สุขเป็นกำไร ท่ามกลางความเจ็บปวดทำอย่างไรเราถึงจะมี ความแข็งแกร่ง ท่ามกลางวิกฤตชีวิตวิกฤตสถานการณ์ต่างๆทำอย่างไรเราถึงจะมองเห็น ช่องสว่างแสงสว่างช่องทางและโอกาส ฉะนั้นเราต้องมองทุกสิ่งเป็นบททดสอบเป็นสีสันเป็นความท้าทายแล้วเราจะรู้สึกตื่นเต้นนะครับเราจะรู้สึกว่าอยากจะพิชิต อยากจะลงมือทำสิ่งต่างๆให้ดีให้ดีให้ดีขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆฉะนั้น เปลี่ยนความหมายให้กับทุกสิ่งที่แย่ที่เรามองว่าห่วยแตกที่เรามองว่าแย่ที่เรามองว่ามัน ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจทำให้เราทุกข์ตรมขมไหม้จงเปลี่ยนความหมาย จงเผชิญหน้ากับมันมองว่าเป็นความท้าทายเป็นสีสันเป็นบททดสอบและชีวิตเรามันจะตื่นเต้น มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดท่านชอบนะครับฝากกดติดตามนะครับกดแชร์กดหัวใจกดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มเลยนะครับถ้าเกิดใครทำนะครับขอให้รวยรวยรวยนะครับสบายใจได้ไปต่อสวัสดีครับ